สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand ครับผม วันนี้เราจะมาเสนอ deck profile ครับ เป็น deck Oracle Think Tank สายแม่ชีโหดของเราครับ Battle Sister นั่นเองครับ
อยากจะใช้แม่ชีไปทำกับข้าวเหลือเกิน
ใช่ครับผม แต่แม่ชีไม่ยอมทำครับ
ช่วงนี้เอ๊ะเอ๊ะ
แม่ชีจะปาปาคีกันอย่างเดียวเลย <laughs> ก็เริ่มกันเลยครับผม ตัวเริ่มก็เป็นตัวที่ไว้หา Battle Sister เข้ามาเติมสนามนั่นเอง
ก็ถึง
แล้วก็ trigger ครับผมก็เป็นคี
คี
แล้วก็ คีครับผม
คี
แล้วก็ฮิวแล้ว <laughs> ฮิวเราขอใส่เป็นโรเซนเมกัสนะครับผมเพื่อการวนได้
ใช่แล้วก็ draw trigger
แล้วก็ draw trigger ครับ เนื่องจากมันเติมมือไม่ค่อยดีเหมือนสองสายเหมือนสองสายระหว่างเมกัสกับอ่า อีกสายหนึ่งที่มันกดคีได้ก็คืออ่าอ่า
อีกสายหนึงก็กดคีไปเถอะครับอย่างเงี้ย
ใช่คือสายไอซึคุโยมินะครับผมก็เติมมือนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวมือนิดนึงไม่นิดแล้วครับเยอะเลย
ก็ ตัวเริ่มกับ trigger จะเป็นอย่างนี้ครับผม ต่อมาครับเกรดหนึ่งครับผม
แมปแมปแมป
เกรดหนึ่งตัวนี้ทำอะไรวะไม่รู้อธิบายหน่อยครับสองใบ
อ๋อ soul blast สองหงาย dam สองครับ
ตามนั้นครับผม ตัวนี้ครับน่าจะเป็นตัวตีหมื่น
ตีหมื่นครับแน่นอน
สามใบ ต่อมาครับผมแม่ชีปืนกลโหดของเราครับผม พีจี
พีจี
สี่ใบครับผม ต่อมาครับผมตัวยืนแปดใบครับผมจีมินี่ครับผมสี่ใบ เกรดหนึ่งก็จะมีทั้งหมดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใบครับผม ประมาณนี้ครับผม
ครับผม จะถามผมครับว่าทำไมถึงใส่อันนี้เราจะได้เห็นกันแน่นอน
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารู้กันครับผม ต่อมาครับผมเกรดสองครับผม ตัวนี้มาจากใน
ใส่
อี บี ทำอะไรได้ครับผม
แต่ไม่ได้ละตี hit counter blast หนึ่งถ้าเป็น Battle Sister จั่วขึ้นมือครับ
โอเคครับผม แล้วต่อมาก็เป็นตัวตีสิบสอง ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผม ติด Battle Sister ตีบวกสามพัน
น่า ต่อสุดท้ายครับผม
เจ้านี่
เจ้านี่ครับไซเลนทอมครับผม ไม่เคยขอหมื่นครับ ขอห้าพันรัวๆครับผม ก็เกรดสองจะมีเท่านี้ครับผม ต่อมาครับผมก็เป็นเกรดสามครับผมก็จะเป็น Battle Sister ของตัวชุดเก่าครับผมชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน
จำไม่ได้เหมือนกันคนเล่นยังจำไม่ได้เลยครับ
จำไม่ได้
โฟเมดโฟเมด
ฟอร์เมตครับผม skill คือ Limit Break
ปั้มสาม
ความสามครับผมต้องติดชื่อเนาะ
ใช่เอ้ยไม่ต้องครับ
ไอ้ไม่ต้องมีตัวเองเนี่ยมี Battle Sister ในสนามได้จั่วครับผม
ใช่ต้องมี Battle Sister เยอะๆหน่อยนะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมสี่ใบเหมือนกันคือ Battle Sister Parfait ทำอะไรได้ครับผม
คาเฟ่ คาเฟ่ ตี hit ตอน limit break จั่วหนึ่งใบฟรีๆครับ
นั่นแหละครับผม
ถ้ามืออันนี้ active ก็ถ้ามือน้อยกว่าก็จั่วๆครับ counter blast สอง
จั่ว
Battle Sister จั่วเลย
โอเค
ใบหนึ่ง
อ่ะ Battle Sister เป็นสายเติมมือน้อยจริงๆ
จั่ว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 
มันไม่มีอะไรมากครับผมก็คือ
คือมือปกติของ Battle Sister จะอยู่ประมาณสี่ใบ
อ่ะ จริงๆอ่ะ
สี่ใบแล้วก็สี่ใบ
เล่นใครก็ได้อ่ะ
เล่นใครก็ได้แต่ แอด พีก็แนะนำให้เล่นตัวนี้แหละ
อ่ะ ตัวใหม่ อวยนิดนึงแค่นั้นเอง
ไว้นิดนึงไม่ใช่หรอกอยากเล่นมานาน เก็บกดครับผม
ก็ข้างๆครับผม ก็เป็นไซเลนทอมต่อตูดกับเจมินี่แค่นั้นเอง
<laughs> แน่นอนครับผม
แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ขอเป็นเกรดสองครับผม เกรดสองตัวใหม่
เกียร์สองแนะนำครับผมต้องเป็นตัวนี้
แล้วต่อตูดสักเจ็ดพันครับผม ขอตัวเจ็ดพันหรือหกพันก็ได้
อ่าเจ็ดพันนะผม
อ่า
กรณี counter blast หมดก็
อ่า
เนี่ย
อ่า ประมาณนั้นครับผม เนื่องจาก Soul Blast มันไม่ค่อยได้ใช้ครับผมยังไงก็ได้หงาย dam อยู่แล้วอ่ะกรณีที่เป็นตัวนี้ก็คือได้จั่วครับ
ใช่
ตีได้จั่วตีลุ้นคีตีหวังคีโยนข้างครับผม
ใช่
และถ้าไม่ได้เป็นก็เป็นไอ
ตัวนี้มันจะไม่ได้ความกดดันแอดนี้เลยแบบ
ใช่ตัวนี้มันแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าลงตัวเนี้ยมันต้องเป็น Battle Sister สี่ตัวใช่ไหมมันต้องเอาเจมินี่มันจะเอาเจมินี่ออกไปตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเจ็ดพันต่อมาตีแค่หมื่นห้าไง
ใช่ซึ่งฝั่งนี้ไม่ได้แล้ว อ่ะถ้าอยากใช้ตัวนี้จริงๆก็ลงอะไรก็ได้เป็น Battle Sister อ่ะเดี๋ยวทอมก็ลงมาทีหลังก็ได้หรือพยายามเป็นเกียร์สองแหละครับจะได้เสพทิ้งได้จะได้เสพทิ้งได้เกียร์สอง
ใช่ ใช่ประมาณนั้น ก็จะเป็นประมาณนั้นครับผมก็
อย่างเช่นตัวนี้
จริงๆอ่ะมันก็คือ
เจมิ
Battle Sister จะหวังการเติมมือค่อนข้างสูงครับผม
จะหวังบุกรวดเร็ว
ใช่บุกเร็วเติมมือสูงมันจะบุกเร็วจากตัวเริ่ม
บุกเร็ว ตัวเริ่มอีก
เรียกออกมา
บุกกดดันไปเรื่อยๆมือหนาอีกอะไรพวกนี้ครับผมพยายามเล่นอย่างนี้ดี
ใช่ครับผม Battle
กว่า
Battle Sister จะเป็นสายที่มีตัวตีตัวตีหมื่นตัวตีหมื่นสองด้วยก็
เยอะมาก
ใช่ คือจะเน้นเน้นมันเน้นแบบบังคับแหละฮิตเปล่าฮิตจั่วนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบฮิตอะไร มันจะไม่ค่อยมี มันจะไม่ค่อยมีลูกเล่นครับผมก็คือคือส่วนใหญ่จะบังคับว่าจะจั่วจะจั่วจะจั่วแค่นั้นเอง
ใช่
ก็เป็นตามสไตล์ของ
แล้วก็แอปพีก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นคู่กับ
Battle Sister
Break Ride มันช้าครับ
ใช่ ก็
ช้าจริง ยอมรับ
Break Ride มันต้องรอรอ limit break ครับผมมันจะ skill กดค่อนข้างยาก กดคู่กันแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อย่างเช่นบางทีเราเจอใครอย่างเงี้ยแบบไอตัวนี้จะช่วยมือเราได้เยอะมาก
ใช่ ก็เนื่องจากว่ามันจะมันต้องการติดชื่อ Battle Sister ตีสิบสองหรือตีสิบอย่างเงี้ย มันทำให้ช้าครับผมก็ถ้าเป็น Break Ride ก็จะช้านิดนึงก็เลยใส่เป็นชุดของมันหมดเลย
ชูมันหมดเลยหรือจะใส่เป็นโมนากะเอาก็ได้นะ
ใช่ ใช่จริงๆเป็นโมนากะก็ได้แต่ว่าโมนากะต้องใส่สี่ไง
ตัวนี้
มันต้อง persona ตัวเอง
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งแอปพีก็เอาไปจัด deck อื่นไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่อย่างที่หลังที่เดี๋ยวก็มี deck ของเราไปครับ Oracle เรามีหลายสายให้เลือกหา
อยากจัดสายไหนจัดไปเลยครับ
ใช่ครับผมก็
ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ผม
Battle Sister สายนี้ก็คือเน้นจั่ว มันจะจั่วได้กลางๆครับผม แล้วก็
จั่วกลางๆบุกเร็วๆ
แล้วก็เน้นบุกใช่ประมาณนั้นครับผม
แต่เป็น คือชื่อก็บอกแล้วครับแม่ชี Battle Sister แม่ชีในการต่อสู้ครับผม
แม่ชีต่อสู้ครับผม ยังไงก็
แต่ถ้าภาษาเราก็คือแม่ชีโหดครับผมป่าเถื่อนตีอย่างเดียวครับผม
ใช่ครับผม
อย่าไปสนใจใครครับ
ก็
เราไม่ใช่สายฮิวครับผม
หมดแล้วครับผม skill ของ Battle Sister
ใช่
<laughs> มีแค่นี้จริงๆ
ง่ายมาก
ก็เนื่องจากมันเป็นของเก่าผสมของใหม่แค่นิดหน่อย
เป็น deck เล่นง่ายๆ
ก็ทำให้มันค่อนข้างน้อยก็ประมาณนี้ครับผม Battle Sister ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม อย่าลืมดังที่ย้ำไปทุกที การจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม เราจัด deck ตามตามที่เราถนัดครับผมก็อันนี้เป็นสิ่งที่ทางแอดมินเราถนัดกันเราเลยจัดเล่นกันอย่างนี้แล้วเราชอบแบบนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชอบก็กดไลค์ติดตามก็กด subscribe ครับผมแล้วก็ฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand ครับผมยังไงก็ จะมีคลิปลงอย่างนี้ deck profile ทุกวันศุกร์แล้วก็มี battle ทุกวันพุธและวันอาทิตย์ครับผมแล้วก็จะมีคลิปต่างๆมากมาย แล้วก็ในเพจเราก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งขันกับ สิ่งของใหม่ๆที่ออกของ Vanguard ไทยเรื่อยๆครับผมยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามไปแล้วผมสวัสดีครับ
ใช่ครับผม ครับ